อ่าครับ เปิดของ สั่งของมาแต่หลายมื้อบ่ทันได้เปิด สั่งอะไร
นี่ไง
โอ้ หลายอย่างอยู่ กุนชงกุนเชียงอิหยังทุลงทุเรียนทอดอิหยัง
อืม
กล้วยเบรกตงเบรกแตก
ส่งไปให้อีพ่อ
ไปส่งกลับบ้านครับ ป๊าด อาญะ อิหยังเนี่ยลูกชิดบ่ โอ้ เป็นตาแซ่บเนาะ ครบบ่ล่ะ นับเบิ่งเด้อ
กล้วยบีบแตก อืม อืมคืออะไร
ครบอยู่บ่
ต้องดู
คัตเตอร์ติล่ะ ปาดแก๊บ อืม หน้าล่างแล้วบ่
อืม อืมกล้วยบีบแตก
อันนี้นะกล้วยเบรกแตก
อืม
คือว่าซั่น อิหยังกุนเชียง
เชียง
อันนี้เป็นตาแซ่บพี่น้อง
ขนมถูก นอขายมาตั้งเก้าสิบห้าบาท
เหรอ
อืมถูก
อิหยังถั่ว
อืมถั่ว อืมตะเกียง เกียงทอด
อิหยัง <laughs> จักบาทนี่ โอ้ย
ยี่สิบเก้าค่ะ อันนี้น่าจะเป็นขนมปัง ขนมปังกระเทียม อืม
อืม
หก
ครบไหม
หก
อันนั้นนี่
เหมือนกัน ฉันก็บอกบ่อยๆเลยลองสั่งมาดู ลูกค้าติดใจก็เลยสั่งมาดูก็ขายดีมาก
ครบปะ ครบนะ
อืม
อ่า โอเคถ้าครบก็ซ้ำนี่เด้อ ครบนะ